ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนประมาณ 11 โมงเนาะค่ะเนาะ มาเก็บไข่ไก่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก พาพี่น้องมาเก็บไข่ไก่ ส่วนหลังบ้านค่ะพี่น้อง ตอนนี้อากาศกำลังหนาว ใบไม้ก็เริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งภูเขานิดนึงเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวมันเป็นลักษณะจังซี่เห็นบ่คะ นี่พี่น้องเห็นบ่ ใบไม้มันเริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิเริ่มเหลืองขึ้นมาทีละนิดละนิด อาทิตย์หน้าก็เหลืองหลายกว่านี้ ถ้ามันเริ่มเหลืองสิเราไปไวค่ะพี่น้องค่ะ เหลืองไว เดี๋ยวมันสิงาม ทั้งภูเขานี่ก็สิกลายเป็นสีส้ม สีเหลือง สีส้ม สวยงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งใหม่เทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ อ่ะ สวัสดีเจ้าไก่ วันนี้ออกไข่กี่ฟองหืม ออกไข่กี่ฟองวันเนี้ย ไปเก็บไข่ไก่ก่อนนะ ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเก็บไข่ไก่กัน ย่างตามมาเลยค่ะพี่น้อง ไก่ก็ได้ ไก่เขาก็ย่างตามมา เอาอาหารมาให้เขาแล้วค่ะรอบนึง เป็นเศษผักเศษผลไม้ บักแอปเปิ้ล บักเขือเทศเหลือๆเนาะค่ะเนาะ เฮากินอันบ่หมด ใกล้สิเน่าแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็เอามาให้ไก่จัดการเศษอาหารของเขา เขาจัดการให้หมดค่ะพี่น้องค่ะ ทีนี้ไปเบิ่งไข่ไก่กัน ไปดูซิว่าวันนี้ได้กี่ฟอง โอ้ พี่น้อง หนู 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 ว้า หนูมาลักกินอาหารไก่ ก็ถือว่าแบ่งปันกันไปเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด มันก็มีแมวอยู่ค่ะ มีแมวมาล่าหนูอยู่ หนูมันก็ไปได้ทั่วทีปแล้วเนาะค่ะเนาะ ซ่างมันเถาะ เฮาก็บ่ต้องซีเรียส เพราะว่ามันก็กินของเฮาไปหน่อยเดียวมันดอก กินอาหารไก่นะ นี่ค่ะ ไข่ไก่สดๆของเรา นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สี่ฟองค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเปิดเบิ่งช่วงนี้มีอีกไหมบ่ มีสองฟองค่ะพี่น้องค่ะ มีสองฟอง สีขาวกับสีเขียว สีเขียวกับสีขาว สองฟอง หกฟอง ช่องนี้มีบ่ไปเบิ่งก่อน ช่องนี้มันบ่ค่อยไข่แล้วค่ะพี่น้อง บ่มีค่ะพี่น้องช่วงนี้ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะได้6 ฟองไข่ไก่เฮา แต่ว่าช่วงบ่ายน่ะสิมาไข่อีกไหมอยู่หรอกค่ะเพราะว่าไก่มันไข่อยู่ประมาณ8 ตัวเนาะค่ะน้องก็สิได้7 ฟอง8 ฟองนี่ค่อนข้างสิน้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนะมันสิเข้าฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะ มันสิเข้าฤดูหนาวไก่เฮาก็สิผัดขนเด้อค่ะพี่น้องมันสิเริ่มผัดขนแล้วมันสิออกไข่น้อยนะคะพี่น้องค่ะ นี่ๆพากันออกมาอย่างนี้น่ะ บ่ออกมาดอกบ่ได้บ่มีเวลาเบิ่ง เดี๋ยวเฮาก็สิปิดประตูนี่เพราะ เขาออกจากข้างนอกบ่ได้เขาก็ สิเข้าไปในบ้านไก่คือเก่าแล้วค่ะเขาอยากออกข้างนอกแต่ว่าเฮา สิพาพี่น้องไปเก็บผักต่อนะคะพี่น้องถ้าบ่มีคนอยู่นี่ ย่านหมาป่าหรือว่า นกมาไล่ลักไก่เฮาค่ะพี่น้องมันก็ บ่คุ้มกันเนาะค่ะเนาะให้เขาอยู่ในบ้านนี่ล่ะ อยู่ในบ้านไก่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บผักที่ปลูกไว้ลาดิเชียนค่ะพี่น้องสิพาไปเบิ่งว่า เขาใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะพี่น้องค่ะปุ๋ยขี้ไก่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็สิพาไปเบิ่งผัก ก็บ่อยากพาพี่น้องไปเบิ่งเท่าไหร่ดอก <laughs> มันก็บ่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ เอาเป็นว่านั่นแหละค่ะอยู่ในทางนี่แหละทางนี้แหละค่ะพี่น้อง อ่ะจักหน่อยก็ได้ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง แล้วเขาก็เอาขี้ไก่มูลไก่นะคะมาใส่ถังนี่เนาะค่ะเนาะเอามาใส่ถังนี่เลยค่ะพี่น้องแล้วก็ ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะพี่น้อง ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขาก็ลดลงไปเลยค่ะพี่น้องลดลงไปหน่อยนึง ครึ่งขวดหรือผู้ใดมีหลายก็ใส่หลายผู้ใดมีน้อยก็ใส่น้อยตามอัธยาศัยเลยค่ะ นั่นละเราวันนี้ประมาณ1 เดือนเขาก็เอาไปใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ลาดิเชนที่เขาใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะค่ะเนาะไปค่ะไปกันเลยค่ะ เห็นใบสตรอเบอรี่ป่ะคะพี่น้องเขียวปึ๊ดเลยปุ๋ยขี้ไก่นะคะขี้ไก่ค่ะพี่น้องค่ะปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่ ใบเขียวปึ๊ดเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ดีอีหลี ขี้ไก่นี้ประโยชน์ค่ะ พี่น้องเห็นป่ะคะ งาม นี่อันนี้ปลูกไม้ก็เริ่มงามเอาปุ๋ยขี้ไก่มาหดคือกันค่ะพี่น้องเขาก็เอามาหดเอามาโรยๆแล้วก็น้ำหดอีกไม่เที่ยนึงค่ะพี่น้องหรือผู้ใดสิเอาใส่คุถังแล้วก็ ละลายใส่น้ำแล้วก็หดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่อันนี้เอาลงไปเลยค่ะลงไปแล้วก็เอาน้ำฉีดละลายฉีดอีกไม่เที่ยนึง เห็นบ่คะนี่ ใบของเขาเขียวปื๊ดเลยเนี่ยเริ่มสีเขียวมันก็สิเข้าหน้าหนาวมาก็สิซ่าแน่ละมันก็สิเริ่มใบของ ใบมันก็สิเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะสิเข้าหน้าหนาวมันก็สิเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้ง ไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็ยังซื่นอยู่ดอก ด้วยปุ๋ยขี้ไก่ของเรา พี่น้องให้เบิ่งอันนี้นี่ พี่น้องให้เบิ่งอันนี้พี่น้องว่าต้นข่าบ่คะนี่ โอ้ยหมู่มันสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตค่ะพี่น้องมันก็เลยบอกให้เขาสั่งให้อีกต้นนึง เขาก็เลยสั่งมาเพื่อค่ะพี่น้องแต่ว่ามันสิแม่นข่าบ่เนาะน่ะมันก็ออกมาหน่อน้อยแท้ซั่นเด้ นี่แม่ค่ะพี่น้อง ลองซิมเบิ่งนี่ก็สิบ่คือรสชาติข่านะคะพี่น้องมันสิเป็นคล้ายๆ ต้นอีหยังน้อหว่านอีหยังแต่หว่าน กระทือบ่ ประมาณนั้นไหมคะพี่น้องถ้าเป็นข่ามันก็ต้องต้นสูงใหญ่กว่านี้แม่นบ่คะพี่น้องหรือข่ามันมีหลายแบบ นี่แตกมาก็มีแต่น้อยๆโอ้ เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่กว่านี้จักหน่อยเดี๋ยวสิเอามาซิมเบิ่งใหม่เที่ยนึง ใบบัวบกค่ะพี่น้องทั้งหมดนี่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะพี่น้องเก็บไปกินหลายรอบแล้วใบบัวบก เขียวปืดเขียวปืดคือกัน เดี๋ยวเอาไข่เขาวางไว้นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวว่าสิไป เก็บอันดอกไม้ใส่แกกัน เอาดอกไม้ไปนะแกกันไปเก็บดอกไม้ใส่ นี่ค่ะเป็นดอกไม้เฮาสิเก็บใส่แกกันเนาะค่ะเนาะดอกไม้ในสวนหน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งจักหน่อยให้ชมจักหน่อยสวนหน้าบ้านเรา นี่เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งแล้ว สิเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเนาะเห็นบ่ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็เริ่มเหี่ยวแล้ว เริ่มกรอบแล้วใบไม้ มันมีหมากองุ่นอยู่นี่ ชิมมันก่อนหวานไป ยังบ้านได้หวานดีเสียค่ะพี่น้อง ปีหน้าก็อาจจะเป็นลายกว่านี้นะคะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งอันนี้ แรดิสเฮา งามบ่คะพี่น้องค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่นะคะเนี่ยพี่น้องเลี้ยงไก่ไว้บ่ต้องเลี้ยงหลายค่ะพี่น้องถ้าเลี้ยงหลายนี่เฮาก็ให้หัวอาหารมันอีกเปลืองเงินซื้อหัวอาหารอีกนอกจากผู้ใดมีฟาร์มใหญ่ๆมีปลูกข้าวโพดมีปลูกข้าวมีข้าวหลายๆอีหยังซะค่ะ อยากเลี้ยงหลายค่อยเลี้ยงขายไข่ก็ได้ค่ะพี่น้อง10ตัวก็ได้20ตัวก็ได้แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าผู้ใดมีครัวเรือนเล็กๆเนี่ยได้กินไข่มื้อละ2หน่วย3หน่วย4หน่วยเนี่ย5ตัว3ถึง5ตัวนี่ควรสิเลี้ยงไว้ค่ะแต่ละครอบครัวน่ะ การเลี้ยงไก่นี่บ่ควรที่เลี้ยงไก่ไว้ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะอย่างน้อยๆต้องให้เขามีหมู่นำ เขาก็สิได้ขี้ไก่มาใส่ผักจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยปุ๋ยเฮาเนี่ยถ้าไปซื้อปุ๋ยมันบ่คะมันก็แพงอยู่มันบ่ปุ๋ยเฮาอะ ปุ๋ยที่ซื้อมาแถมได้ปุ๋ยเคมีอีกไหมปุ๋ยคอกเนี่ยก็แพงคือกันเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็บอกให้ซื้อเอ้ยบ่แม่น <laughs> บอกให้เฮ็ดแล้วค่ะพี่น้องอันมีสูตรอยู่ไปพากันไปเฮ็ดโลกค่ะพี่น้องง่ายๆนึงไปหาเบิ่งในคลิปเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเดี๋ยวสิ ถอนให้เบิ่ง เดี๋ยวสิถอนให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่คะอันนี้แบบยาวค่ะพี่น้อง คล้ายๆหัวไชเท้าแต่ว่า มันหัวน้อยๆเองเด้อค่ะ หัวเท่านิ้ว โป่งนี่แหละนิ้วสี่นี่ กรอบดีๆค่ะพี่น้องกรอบดีๆ อันนี้ก็เป็นสีนี่นะคะสีแดง เขาก็ปลูกไว้หลายสีนะคะเนี่ยมีสีเหลืองก็มี สีม่วงก็มี นี่อันนี้สีม่วงเห็นบ่คะหัวบักใหญ่เลย นี่ค่ะพี่น้องปุ๋ยขี้ไก่เราค่ะพี่น้องค่ะ สีขาว โอ้หัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ผักปลอดสารค่ะพี่น้องถ้าซื้อเขาผักบีโอนะผักปลอดสารนี่แหละค่ะมันแพงเด้อค่ะพี่น้องซื้อเพิ่นนะ อยู่นี่เขานิยมกินผักปลอดสารกันค่ะพี่น้องมันจะผักปลอดสารมันก็สิแพงก็ผักตามท้องตลาดเขาใส่เคมีบ่คะฉีดจ้ะผักของเฮาแหละปุ๋ยขี้ไก่กับฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่ก็เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง ฮอร์โมนไข่นะเฮ็ดง่ายๆเฮาเลี้ยงไก่เฮามีไข่อยู่แล้วซื้อน้ำตาลมาใส่ น้ำตาลทราย แดงนะคะพี่น้อง ไปหาเบิ่งในคลิปแล้วค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดอยู่ อยากให้พี่น้องมีผักกรอบๆไว้กินเนาะค่ะเนาะ ที่ละนะคะ ในครัวเรือนเฮาอยู่4คน5คนนี่ปลูกผักไว้กินเองเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายมันเมื่อยเฮ็ดน้อยๆก็พอค่ะพี่น้องเฮ็ดน้อยๆก็พอพอกินเฮานี่ล่ะ เหลือกินก็ค่อยแจกเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเขาก็แจกกลับคืนมาคือเก่าค่ะพี่น้อง เขาเห็นเฮาให้ อีหยังเขาไปในสวนเขามีหยังเขาก็เก็บมาให้เฮาคือเก่าค่ะหรือว่าเขาเฮ็ดเค้กเขาก็ปั่นมาให้เฮาคือเก่านี่เห็นบ่คะนี่ ผักสดๆในสวนเฮาลาดิเชน ว่าสิบ่ได้กินว่าสิบ่หว่านแล้วล่ะแต่ว่า เลยหว่านตัดสินใจหว่านถิ่มไว้โชคดีนะคะนี่ที่หว่านถิ่มไว้ บ่ซั่นบ่มีผักลาดิเชนกิน แต่ซื้อเขามันก็ รสชาติแตกต่างกันหลายอีหลีเด้อค่ะพี่น้องกับที่เขาปลูกเองก็ซื้อกินในตลาดนะ เขาใส่ยาเนาะค่ะเนาะเขาใส่ยามันก็กรอบอยู่แต่ว่ารสชาติมันบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องรสชาติมันบ่แซ่บคือของเขาปลูกเอง เดี๋ยวถอนเอาอันยาวอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันยาวๆมันที่กันเขาต้องถอนออกด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ถอนออกให้ต้นน้อยเขาใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย นี่เอาไปพอได้กินค่ะพี่น้อง ไปพอได้กินเอาต้นนี้ก็ใหญ่แล้วออก นี่ออกไปเอาถอนไปหลายมันก็เหี่ยวเขาอยากกิน เอาไปทิ้งไว้ในตู้เย็นล้างแล้วก็ เอาไว้ในตู้เย็นผู้ใดอยากกินก็กิน ก็บ่เอาไปหลายหรอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปล้าง โอ้ เดี๋ยวค่อยฉีดน้ำล้างมันมือเดียวค่ะพี่น้องมันบ่สะดวกเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักอยู่ในบ้านผักอีกไหม นี่ค่ะผักที่เฮาหว่านถิ่มไว้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วมื้อนั้นมาเอาไปกินแล้วค่ะพี่น้อง ย้อนออกไปกินเนาะค่ะเนาะบ่ให้เขา แย่กันเกินไปนะคะพี่น้องเอาบักเขียวางไว้ลืมเก็บไป เขีย เฮ็ดแนว นี่ก็ปลูกถิ่มไว้จังซี่แหละค่ะเนี่ยปุ๋ยขี้ไก่ค่ะพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดค่ะปุ๋ยขี้ไก่บ่มีหยังเสียหลายดอกค่ะพี่น้องอาหารที่เฮาเศษอาหารที่เฮากินเหลือๆนะเฮาโยนให้เขาไป ไก่มันเลี้ยงบ่ยากดอกค่ะพี่น้องบ่มีไก่ตัวกูมันก็ไข่เด้อค่ะเด้อถ้าเป็นไก่พันธุ์ไข่เนี่ย เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่พี่น้องต้องไปเอากับฟาร์ม พี่น้องอย่าไปเชื่อ ที่เพิ่นมันจะมีกลุ่มเอามาขายนะคะพี่น้องเอามาขายตามบ้านนะ อันมันสิเป็นไก่ตัวผู้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าไปซื้อเด้อแบบของซั่นน่ะ มันเสียใจยากอยู่ค่ะบ้านเฮาอ่ะพี่น้องก็ นั่นละหาที่มองที่เฮาไว้ใจเนี่ยจักหน่อยซื้อ ไก่น้อยมาเลี้ยง ไก่ใหญ่ก็ได้ไก่ใหญ่ก็สิได้กินไข่เลย ก็ดีค่ะพี่น้องเฮาก็ ที่ได้มีไข่ไก่แล้วก็ขี้ไก่เฮาก็เอามาเฮ็ด เป็น ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะอันนี้ใบ พี่น้องบ่ต้องตกใจเลยค่ะอันนี้คือว่าเด็ดออกค่ะพี่น้องใบมะกรูดเด็ดออกให้เขาแตกใหม่ว่าซั่นเด้ถ้าเบิ่งเขาสิจังใดสิตายหรือสิหยังหรือสิโป่ง เดี๋ยวแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะโป่งอยู่ดอกมันบ่ทันได้หนาวจัดเนาะค่ะเนาะก่อนที่หน้าหนาวสิมา อันนี้เป็นบักแตงเอาไว้ เคี่ยวบักแตงเอาไว้ค่ะพี่น้องเป็นบักแตงน้อยค่ะพี่น้องก็กำลังเป็นหน่วยเป็นดอกลายอยู่นี่ อันนี้หน่วยบักแตงน้อย นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง แตงน้อย อยู่ในบ้านผักมีอยู่ต้นหนึ่งบักแตงน้อย น้อยๆนี่มันใหญ่ซ้ำนี่แหละค่ะใหญ่สุดแล้วซ้ำนี่แหละพี่น้องอย่าไปโฟกัสอันเล็บมือเลย <laughs> อันมันพาน้ำยาล้างเล็บบ่ได้ไปซื้อมาก็เลยเอาไว้จังซี่ละมื้อไปงานวันเกิดเพิ่นก็ไปจังซี่ละ <laughs> ก็สร้างหัวมันเถอะ <laughs> กรอบดีดี บักแตงน้อยค่ะพี่น้อง บ้านเฮามีบ่บุน่ะ เนี่ย ใบบัวบกเอามาขยายไว้นี่อีกไหมเห็นบ่คะเนี่ยปุ๋ยขี้ไก่เฮา ปุ๋ยขี้ไก่เฮางาม ธรรมชาติ อันสูตรนี่ นี่อันสูตรนี่เฮาใส่ขวดไว้ค่ะพี่น้องเฮาเอาน้ำผสมเฮาเอาอัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับขี้ไก่แล้วก็กรอกใส่ขวดไว้ค่ะพี่น้องก็สิได้ลักษณะนี้ถ้าผู้ใดบ่อยากเลี้ยงมากก็คือเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันราดลงไปในถังที่บอกแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็เอานั่นละ ค่อยเอามาผสมใส่กับน้ำหดบ่ซั่นก็เอามาซิดลงแปลงแล้วก็หดน้ำตามฉีดตามรังก็ได้คือกันค่ะบ่มีหยังผิดเนาะค่ะเนาะ ผักแพ้วค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะพี่น้อง โอ้ยอยากให้พี่น้องไปเฮ็ดนะค่อยบ่ได้เสียเงินซั่นดอกเห็นบ่คะนี่ดอกบักเขียเบิ่ง บักเขียเฮาเป็นดอกอยู่ ดกย่อยหยับยางอยู่ดอกเด้อค่ะดอกหน่วยคือสิบ่ได้กินดอกค่ะพี่น้อง <laughs> หน่วยคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องได้แต่ดอกก็เอา อันได้กินไปแล้วค่ะบ่แม่นว่าบ่ได้กินแต่ว่าชุดเนี่ยดอกชุดเนี่ยคือสิบ่ได้กินหน่วยมันดอก เก็บไปเกี่ยวไปซุปแล้วหลายรอบแล้ว ก็พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าดอกรุ่นนี้คือสิบ่ได้ดอก บ่ได้กินดอก พาไปเบิ่งบักพริก นี่ เห็นบ่คะบักพริก ต้นน้อยๆดกๆอยู่ค่ะ เต็มต้นอยู่ พริกหยวก กุหลาบต้นนี้งามๆ กุหลาบต้นนี้งามๆค่ะพี่น้องค่ะ บ่น่าเชื่อปุ๋ยขี้ไก่เฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นจังซี่ปุ๋ยขี้ไก่เด้อค่ะนี่ ใบมันอันผักเคลนี่ก็เก็บไปให้ไก่กินเนาะค่ะเนาะเฮากินบ่เป็นเฮาก็เก็บไปให้ไก่กินบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินค่ะพี่น้อง พาพี่น้องชมสวนมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นบักแตงน้อย แตงน้อย เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังเดี๋ยวให้พาพี่น้องชมสวนก่อน ชมสวน บักเขือเทศมันเริ่มหนาวแล้วมันเริ่มตายแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ทยอยตายไปแล้ว แตงโมก็ตายแล้วค่ะพี่น้อง อันมื้อนั่นผ่านบักแตงโมพี่น้องได้เบิ่งคลิปบ่เลยบ่กล้าเอาไปผ่าอีกไหมค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยหน่วยมันเหลืออยู่สองหน่วย เลยเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้ให้มันสุกคาต้นก่อน นี่หน่วยนึงแต่ว่าเคี้ยเขาตายแล้วแต่ว่าหน่วยเขาห้อยไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ย่านเอาไปผ่าแล้วมันบ่แดงนะเป็นหยังดอก นี่หน่วยบักแตงโม <laughs> พี่น้อง ผู้ใดอยู่บ้านเฮาแล้วปลูกกินแล้วก็อยู่นี่มันปลูกยากปลูกยากปาดพี่น้องคะ นี่กระหล่ำดอกเขาอะ ดอกใหญ่เลยเดี๋ยวจะมาตัดไปทำกับข้าว เดี๋ยวเรามาเก็บดอกไม้ ใส่แกกันไปไว้บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะไปไว้เทิงบ้านค่ะพี่น้องในบ้านเฮาก็อยากให้มันงามๆเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะเฮาเอาสีใดดีครับพี่น้องหรือว่าสิเอาอันนี้ดีอันนี้ก็งามเนาะค่ะเนาะเอาอันนี้ดีกว่า เอาสีนี้ดีกว่านะคะเนาะพี่น้อง บ่ได้เอากรรไกรมา ก็เด็ดไปเลยมันมีป่องของมันอยู่ เด็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง ดอกตาเลี่ยน อยู่นี่เขาเอิ้นดอกตาเลี่ยนบ้านเฮาก็ลักเล่ประมาณนั่นล่ะเห็นคนเอิ้นกันลักเล่อยู่ ในอินเทอร์เน็ตนะมันบอกว่าลักเล่ว่าซั่น เอาสีเหลืองนำบ่คะพี่น้อง สีเข้ากันบ่สีแดงกับสีเหลือง ซั่นเฮาก็เอาแต่ดอกอันนี้ไปแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ดึงได้มันก็เป็นดอกให้หลายอยู่ ดอกนี่แดงหลายพี่น้อง ดอกนี่แดง สีขาวน้อยเดียวปนมาน้อยเดียวบางดอกนี่สีขาวแต่ว่าหลาย เอาดอกน้อยนี่ไปนะแล้วกัน นี่ เราก็ได้ดอกไม้ใส่แกกันแล้วค่ะพี่น้อง พอให้ พอเอาไปตั้งไว้พอให้มันมีสีสันซื่อๆล่ะ ตั้งไว้พอให้มันมีสีสันเนาะค่ะเนาะ ก็สิเวลากินข้าวก็ได้มองดอกไม้เนี่ยนิดๆน้อยๆในครัว น้ำมาใส่ลงไปแล้วล่ะ น้ำมาใส่ลงไปแล้วเราก็ นี่ล่ะ นี่พี่น้องค่ะ สวยไหมเอ่ย สวยบ่ งามบ่คะพี่น้องเดี๋ยวไปตั้งไว้ในครัวเนาะค่ะเนาะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย